คันมีคนมาฮับนี่ เขาปาติโธ่ กันเฮาฮู้จักคนบ้านนี้มาฮับบักจ่องไปจักคราวนี่วะ ไปฮอดก็จบเลย ค่ำๆ พวกนี้มา
ต้อมข้าวกันครับ ฝนสิตก เข้ามาก็ต้องต้อมเก็บไว้ เดี๋ยวฝนสิตกค่ำ อันนี้ฟ้ามันแหล่ เห็นข่าวพยากรณ์อากาศว่าฝนสิตกว่าหั่น 2-3 มื้อ โอ้ มื้ออื่นเอาขึ้นแล้วเด้อนี่ ไงแล้ว โอ้ เข้าหลาย เข้าหลาย อ้อมทางนี้กัน
แต่ว่าฝนนี่ตกแน่นอน
คืออยู่ คือฝนสิตกได้มื้อนี้
2 ทุ่ม
2 ทุ่มเด้
บรรยากาศนี่จะเป็นมันแน่แท้ๆ เด้ คันสมมุติว่า วันนี้นายจ่องจะถูกรางวัลที่ 1
น่ะ
โอ้ย คันจังซั่นก็ไคแน่อยู่ วันนี้เวลา 4 โมง
1 ทุ่ม ตาจ่องจะไปลักงมหอยผม เอาว่ามื้อเช้า
นั่นไคแน่เนาะ
เรียบร้อย
ประหยัดพลังงาน ถอนข้าวจะเก็บข้าวแล้วเนี่ย
ลำบากนะ
ลำบากเนี่ย ฝนก็สิตก ชาวนาเป็นแบบนี้ล่ะ
ฟ้าก็มืดมืดมัวมัว
โอ้ ต้องเอาของคอให้ข่อยแม่น <laughs> คือปวดของคอกันเลย พุ้นน่ะ ถ่ายไร โอ้ มันไงแล้วนี่ มันแห้งแล้ววะ ข้าวมันไงแล้วเด้นี่ ฝนก็สิตก
ไปโลด ข้อยสิเฮ็ดไปเรื่อยๆ นะ
กั้นคูข้าวไว้ก่อน
กั้นคูข้าวไว้ก่อน
นี่ล่ะน้ำหงอยู่นี่ล่ะ ระวังโลดนี่
มื้อนี้ร่องน้ำเด้นี่ หม่องนี้ร่องน้ำเนี่ย
อยู่หม่องนี้ซ้ำ โอ้
ทางน้ำ
อยู่หม่องร่องน้ำซ้ำบัดนี้ มาฝนมา
มันบ่แฮงดอก เชื่อโลด
บ่แฮงดอก ต้องให้มันเห็น